สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะประเด็น รายการที่จะนำเสนอประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันอย่างเจาะลึกและก็เข้าถึงรอบด้าน พร้อมพูดคุยกับแขกรับเชิญที่จะตอบทุกข้อสงสัย พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทาง MetroTV โทรทัศน์มหานคร ช่อง พี เอส ไอ สองสองหนึ่ง ค่ะ ตั้งแต่รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เข้ามาขับเคลื่อนและก็บริหารประเทศนี้นะคะ ท่านก็ได้มีการวางนโยบายและก็วางแนวทางไว้หลากหลายด้านเลยทีเดียวค่ะ หนึ่งในนโยบายของท่านนะคะนั่นคือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แล้วก็เน้นในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวค่ะ มีการจัดงานจัดกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว แน่นอนกรุงเทพมหานครค่ะ เราเป็นศูนย์กลาง เราเป็นฮับนะคะ ที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะ อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยมหาศาลเลยทีเดียว เราก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล และก็รวมไปถึงยังเป็นนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอีกด้วยนะคะ ที่จะสร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับชุมชนนั่นเองค่ะ วันนี้รายการเจาะประเด็นของเราค่ะ หยิบยกเรื่องราวนะคะแหมน่าสนใจมากๆค่ะ เป็นตลาดที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยการให้ก่อให้เกิดรายได้ในชุมชน ที่สำคัญค่ะ การจัดงานตลาดในครั้งนี้นะคะ กระจายไปทุกมุมเมืองค่ะ ก็เรียกได้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะโตในทุกมุมเมืองเลยทีเดียว แต่รายละเอียดของการจัดงานในครั้งนี้เป็นอย่างไรดิฉันมีคำตอบค่ะ โดยเราได้รับเกียรตินะคะ จากท่านรองปลัดกรุงเทพมหานคร และท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตมาให้คำตอบค่ะ ท่านแรกนะคะ ท่านดำรงตำแหน่งรองปลัดกรุงเทพมหานคร ท่านอรรถพรสุวัฒนเดชา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีกหนึ่งท่านค่ะ ท่านดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตทวีวัฒนา ท่านปิยวรรณอินทสมกุล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ให้เกียรติกับรายการเจาะประเด็นค่ะ อย่างที่ดิฉันได้เกริ่นไปว่า โอ้โห ปีนี้รัฐบาลของเรา เข้มข้นนะคะ ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการเน้นในเรื่องของการท่องเที่ยว และก่อให้เกิดรายได้ กรุงเทพมหานครก็เช่นเดียวกัน ดำเนินการมาตลอดเลย พูดถึงงานก่อนค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น เที่ยวตลาดชานกรุง
ครับ
จุดเริ่มต้นค่ะ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรคะท่านคะ
ก็เป็น จุดเริ่มต้นคืออย่างที่คุณเยาวรักษ์ได้บอกแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นนโยบายของรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม ค่ะ
ท่านก็สั่งการมามายังกระทรวงมหาดไทย
อืม
โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ค่ะ อือฮึ
ให้กรุงเทพมหานครเนี่ยได้ สนองนโยบายอันนี้
ค่ะ
โดยการจัด ตลาดนะครับในมุมเมืองต่างๆของกทม
อืม
แล้วก็ให้นโยบายมาทางกรุงเทพมหานคร โดยความเห็นชอบของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเนี่ย
ค่ะ
และคณะผู้บริหารเนี่ยก็มอบหมายให้ทางสำนักพัฒนาสังคม
อืม
ได้เชิญทางเขตต่างๆได้หารือกันว่าสถานที่ใดที่เหมาะสมในบริเวณชานชานกรุง
อืม
ประการแรกนะครับเราก็คิดชื่อนะครับว่าน่าเป็นตลาดชานกรุงเพราะออกชานชานเมืองในมุมต่างๆนะครับ
อื มอืม ค่ะ
ฝั่งธนธนบุรีสองแห่ง
ค่ะ
ฝั่งพระนครสองแห่ง ก็ในแห่งแรกเนี่ยก็คือตลาดชานกรุงสวนอุทยานเขตทวีวัฒนา
ค่ะ
ครับซึ่งก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสม
อืม
อยู่ระหว่างถนนแยกถนนพุทธมณฑลสายสามกับถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
ค่ะ
ครับก็เป็นช่วงที่ เราจะ จัดตรงบริเวณทางถนนสายกลางนะตรงกลางเนี่ย
อืมอืม
ซึ่งพยายามให้กระทบกับการจราจรน้อยที่สุด
อ
ระยะทางตลาดเนี่ยค่อนข้างยาว
ืม ค่ะ
ประมาณเกือบหนึ่งกิโลเมตร
เกือบหนึ่งกิโล
ครับเราตั้งตามยาวเพราะว่าถนนบังคับให้เป็นอย่างนั้น
ค่ะอ๋อ ค่ะ
ครับก็ ในรายละเอียดนิดนึงก็คือว่า เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่มีฝนตกบ่อย
อืม
ทางทางคณะผู้จัดนะครับทางเขตทวีวัฒนาและกลุ่มกรุงธนเหนือกรุงธนใต้เนี่ย ร่วมกับสำนักพัฒนาสังคมเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีการกางเต็นท์นะครับที่ใหญ่
ค่ะ
เรากางเต็นท์ขนาด สิบห้าคูณยี่สิบสองเมตร
อืม
ซึ่งจะทำให้มีการตั้งวางของในบูธด้วยแล้วก็ผู้ที่เดินจับจ่ายใช้สอยหรือมาเดินเที่ยวตลาดเนี่ยก็เดินในเต็นท์ได้ฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ฝนจะตกก็สามารถที่จะ
ค่ะ
เดินซื้อของได้สะดวกสบายห
อืม
นึ่งร้อยหกเต็นท์นะครับ
โอ
หนึ่งร้อยหกเต็นท์นะครับแล้วก็บูธนี่กว่าสาม
้
สามร้อยกว่าบูธครับซึ่งถือว่าเป็นตลาดที่มีบูธมากมากมากจริงๆแล้วก็เดินกันสนุกครับหนึ่งกิโลเมตรนี่เดินกันออกกำลังกายด้วย
โอ้
เดินซื้อของด้วยอันนี้เป็นหลักการแรกแล้วก็
ค่ะ
เราจะเปิดในวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์
อืม
ตั้งแต่เวลาแดดร่มลมตกแล้วครับ
ค่ะ
สามโมงเย็นจนถึงประมาณสี่ทุ่ม
อือฮึ
แล้วก็ ในส่วนของตลาดนี้นะครับก็จะมีการดูแลเรื่องแสงสว่าง
อืม
เรื่องความปลอดภัย
อืม
ความสุขสบายเรื่องของรถสุขาแล้วก็มีพร้อมนะครับมีหน่วยแพทย์พยาบาลพร้อม
ค่ะ
นะครับเราดูแลเต็มที่เพราะว่าท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยเน้นเรื่องความสะดวกและความปลอดภัยด้วยครับผม
ค่ะ อืมเป็นที่ตั้งเลยในการจัดงานนะคะ
ครับ
โห เป็นงานแฟร์งานหนึ่งเลยนะคะ เพราะระยะทางเนี่ยเกือบหนึ่งกิโลเมตร อย่างที่ท่านนำเรียนเนี่ยไปเดินงานนี้เหมือนออกกำลังกายไปด้วย แต่ไม่ต้องห่วงนะคะในเรื่องของฝนหรือว่าจะร้อนมีเต็นท์ มีเต็นท์อำนวยการให้ ทีนี้เป้าประสงค์ค่ะท่านของการจัดงานตลาดนัดชานกรุงบริเวณของชานเมืองต่างๆเนี่ยเป้าประสงค์หลักหรือว่าเป้าหมายหลักในการจัดงานเนี่ยค่ะเพื่ออะไรคะท่าน
ครับแน่นอนครับแต่นโยบายของรัฐบาลและกทมก็คือการที่จะให้ผู้ที่ผลิตทั้งด้านภาคเกษตรนะเกษตรกรรวมทั้งภาคอุตสาหกรรมเนี่ยหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือ
ค่ะ อืม
โอท็อป เนี่ย
ค่ะ
มาจำหน่ายกับผู้บริโภคโดยตรง ซึ่งจะได้สินค้าคุณภาพแล้วก็ราคาถูก
อืม ค่ะ
เมื่อมีการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยประการแรกเป้าประสงค์คือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้ผู้ที่ผลิตเนี่ยได้มาขายของได้ขายดี ผู้ซื้อก็ซื้อของราคาถูก
อืม
ยอดการจำหน่ายก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในตัว
ค่ะ
นอกจากนี้ก็เน้นในเรื่องของการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆ กรุงเทพมหานครเองแล้วก็กระทรวงทบวงกรมต่างๆที่เกี่ยวข้องอันนี้เน้นการบูรณาการร่วมกัน
อือฮึ
อันที่สามคือแหล่งท่องเที่ยว
อืม
เพราะว่าถ้ามีตลาดแล้วเนี่ยนอกจากคนในพื้นที่แล้วคนนอกพื้นที่ก็สามารถที่จะมาช้อปปิ้งได้มาเดินได้ก็กระตุ้นเรื่องทางท่องเที่ยวด้วย
อืม
ในพื้นที่ด้วยครับ
ค่ะโหตรงกับนโยบายของรัฐบาลในยุคนี้เลยนะคะ เพราะว่าต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการจับจ่ายใช้สอยกันนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเป็นสินค้าราคาถูกด้วย เพราะผู้ผลิตส่งตรงถึงผู้บริโภคเลย แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นค่ะ ว่าทำไมจะต้องเลือกเขตทวีวัฒนาเป็นจุดแรกคะ
ครับก็จริงๆแล้วผมเรียนนะครับว่าทางคณะกรรมการที่เตรียมการเนี่ยก็คัดเลือกพื้นที่อย่างที่เรียนแล้วฝั่งธนบุรีสองแห่ง
ค่ะ อืม
ฝั่งพระนครสองแห่งแต่นี้ในจุดแรกเนี่ยก็เป็นจุดที่เหมาะสมเพราะว่า จุดที่กล่าวแล้วเนี่ยเขตทวีวัฒนาเคยจัดมหกรรมนะครับในเรื่องของ
ถนนคนเดินค่ะ
ครับท่านผู้ช่วยผอเขตครับครับ
อ๋อเคยจัดงานถนนคนเดินมาก่อน
ใช่ค่ะ
อือฮึ แล้วท่านก็มองว่าพื้นที่นี้เนี่ยเหมาะสม
เป็น ครับ เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าเช่นเดียวกันเพราะจัดมามาก่อนด้วย
ค่ะ อือฮึ
ในมุมที่สถานที่ต่างๆเป็นถนนคนเดินเพื่อจะนำผู้ค้านะครับรายย่อยๆได้มาจำหน่ายสินค้าให้ผู้ผู้ที่ผู้บริโภคด้วยนี่ก็ทำมาก่อนที่จะมีนโยบายนี้แล้วก็ให้เขตต่างๆได้จัดกันเขตทวีวัฒนาก็จัดในบริเวณนี้นะครับในเรื่องของถนนคนเดินแต่เป็นการจัดระยะสั้นๆแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีสถานที่ก็พร้อม
อืม ค่ะ อืม อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยทางคณะกรรมการก็เลยคัดเลือกแห่งนี้ครับ
ค่ะ อ่ะ มาถามเจ้าของพื้นที่กันบ้างนะคะท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตทวีวัฒนา
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
พูดถึงเขตทวีวัฒนาเป็นเขตใหญ่พอสมควร แล้วก็อยู่บริเวณของชานเมืองที่จะออกไปพุทธมณฑลไปออกนครปฐมแล้ว
ค่ะ
จุดเด่นของเขตเนี่ยมีอะไรคะท่านคะ
คือจุดเด่นของเขตเนี่ยเราเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่อาศัยมากเลยนะคะ ในเรื่องของสภาพแวดล้อมและเราก็มีพื้นที่ที่เป็นเกษตรกรรมอยู่อีกจำนวนมาก
ค่ะ อืม อืม
ก็ถือว่าเหมือนเป็นแหล่งผลิตอาหารคุณภาพอาหารที่ปลอดภัยสำหรับคนกรุงนะคะ
อืม
ก็น่าจะเป็นจุดนี้ด้วยค่ะที่ทางคณะกรรมการได้มาเลือกที่จะเปิดตลาดแห่งแรกที่เขตทวีวัฒนาค่ะ
อือฮึ ค่ะ โอ้ใช่ เพราะว่ามี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เกษตรกรรมยังอยู่ในพื้นที่นะคะแล้วก็จะมีปลูกผักแบบออร์แกนิก
ค่ะใช่ใช่ค่ะค่ะ
ผักปลอดสารพิษในพื้นที่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ความพร้อมค่ะท่านค่ะ เพราะเนื่องจากว่างานในครั้งนี้ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของกรุงเทพมหานครเลยทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็การจัดกิจกรรมเนี่ยยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร ความพร้อมของทางเขตเนี่ย
ค่ะ
ณ ขณะนี้พร้อมมากน้อยขนาดไหนคะท่าน
ค่ะ โอ้เขตนี้พร้อมเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็นอกจากทางเขตนะคะ ก็จะมีสำนักต่างๆที่เกี่ยวข้องของกรุงเทพมหานคร
อืม
ก็มาช่วยกันนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเรื่องของเต็นท์ สำนักการโยธาก็มาติดตั้งไฟนะคะ
อืม
แสงสว่างแม้แต่การแสดง เราก็ใช้การมีส่วนร่วมค่ะ ก็จะเป็นการแสดงจากเขตในพื้นที่
ค่ะ
ฝั่งธนธนบุรีเหนือกรุงธนเหนือทั้งแปดเขต
ค่ะ อือฮึ
หมุนเวียนกันมาจัดแสดงนะคะแล้วก็ในส่วนของเขตเนี่ยเรื่องของการรักษาความสะอาดนะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยเราก็มีอพปรที่จะมาร่วมนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของเขตทวีวัฒนาดิฉันคิดว่าพร้อมเต็มที่ค่ะ
พร้อมเต็มที่
ค่ะ
ก็ประชาชนไปเที่ยวได้อย่างสบายอกสบายใจแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าในในขณะที่เราไปเที่ยวบริเวณตลาดชานกรุงนี้แล้วอะค่ะถ้าอยากจะไปเที่ยวต่อในเขตทวีวัฒนาเนี่ยมีอะไรแนะนำอีกไหมคะท่านคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ถ้าสมมุติว่าสนใจในเรื่องของพืชผักนะคะเราก็มีที่เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ
ค่ะ
เป็นศูนย์ถ่ายทอดก็คือเขาจะมีแปลงสาธิตในเรื่องของผักที่ปลอดสารพิษนะคะ
อืม
ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีนักเรียนมีโรงเรียนส่งนักเรียนเข้าไปเรียนรู้อยู่เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
เอ่อเราจะมีศูนย์เรียนรู้ขนาดเล็กอยู่ที่สำนักงานเขตนะคะซึ่งเป็นในส่วนของฝ่ายรักษาความสะอาดดำเนินการแล้วก็มีในพื้นที่นะคะแถวคลองบางพรมซึ่งยังมีลักษณะเป็นสวนแท้ๆตรงนั้นก็เป็นแหล่งเรียนรู้ถ้าเกิดว่าท่านที่สนใจในเรื่องของพืชผักหรือว่าการเกษตรก็สามารถที่จะไปเที่ยวชมได้ค่ะ
อือฮึ อืม อือฮึก็ไปทั้งทีก็เอาให้ได้ถึงสองเลยนะคะไปช็อปแล้วก็ไปท่องเที่ยวต่อนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
กับเขตพื้นที่ทวีวัฒนา เนื่องจากว่าเขตดังกล่าวก็เป็นช่วงรอยต่อที่จะเดินทางออกไปยังบริเวณจังหวัดนครปฐม
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการจราจรค่ะ ก็เป็นสิ่งที่หลายคนกังวลนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าโอ้วันศุกร์นี่เขาเรียกกันวันศุกร์แห่งชาติเลยค่ะท่าน
ค่ะ
เพราะว่ารถจะติดนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยในเรื่องของการจราจรเตรียมความพร้อมไว้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็อย่างที่ท่านรองปลัดท่านได้เรียนแล้วนะคะก็คือเราจะดูให้มีการกระทบในเรื่องของจราจรให้น้อยที่สุดถึงได้มีการกางเต็นท์อยู่บนเกาะอยู่บนเกาะกลางระหว่างทางด่วนกับทางคู่ขนานนะคะแล้วก็เราปิดจราจรเนี่ยเฉพาะในส่วนของช่องทางด่วน
อืม อืม
ช่วงระยะเดียวค่ะช่วงที่จะเบี่ยงออกคู่ขนานแล้วก็ไปสุดที่ทางเบี่ยงเข้าเพราะฉะนั้นประชาชนที่เดินทางผ่านในเส้นทางนี้ก็เพียงแค่ออกไปที่ทางเบี่ยงเล็กน้อยในช่วงที่เราจัดงานและเมื่อถึงทางเบี่ยงเข้าก็สามารถเข้าทางด่วนได้ตามปกติ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อา
แล้วก็เราก็ปิดจราจรเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
แค่สามวัน
พอวันค่ะพอวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเราก็เปิดตามปกติเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็เรื่องจราจรไม่มีปัญหาค่ะ
เรื่องจราจรตัดไปนะคะ เรื่องที่จอดรถล่ะคะ
ค่ะ ที่จอดรถ <laughs> ที่จอดรถนี่มากมากมายเลยนะคะเพราะว่าสามารถจอดได้ทั้งส่วนของคู่ขนานทั้งขาออกขาเข้านะคะแล้วก็ในช่องทางด่วนที่เราปิดเนี่ยเราก็จะให้จอดอย่างมีการจัดระเบียบนะคะโดยทางอพปรเขตทวีวัฒนาเนี่ยให้ความร่วมมือมาก
<laughs> มากมายเลยใช่ไหมคะ อืม
นะคะส่งสมาชิกมาจัดในเรื่องของการจอดรถค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะในการที่จะนำรถเข้าไปในพื้นที่
อืม ค่ะ ดิฉันก็ถามแทนคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าตัวเองก็เป็นหนึ่งในฐานะผู้บริโภค
ค่ะค่ะ
ถ้าอยากจะไปร่วมงานนี้สิ่งที่กังวลเลยก็คือเรื่องการจราจรที่จอดรถเนี่ยแหละค่ะก็ท่านก็ย้ำแล้วว่าพร้อมตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ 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 ค่ะ
เลยนะคะ ที่จะรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ ขาช็อปทั้งหลายนะคะที่จะไปท่องเที่ยวในงานนี้ค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นภาพรวมนะคะของการจัดงานตลาดชานกรุงนะคะบริเวณถนนอุทยานซึ่งเป็นแห่งแรกเลยที่จะเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อ เพราะว่าหลายคนอยากรู้
ค่ะ
ว่าในงานนี้มีสินค้าอะไรบ้างอ่าอะไรที่เป็นไฮไลท์และมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ค่ะ
รองรับผู้บริโภคที่จะไปเที่ยวชมงานนี้นะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ
ค่ะ